สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หยกมีร้านคาเฟ่และร้านอาหารมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือร้านนี้แบบบรรยากาศดีมากๆนะคะ นี่ค่ะชื่อร้านนะคะ On Time Coffee นะคะ ร้านก็จะอยู่เยื้องๆกับไฟฟ้าด่านขุนทดนะคะ นี่ค่ะอยู่ติดถนนชัยภูมิสีคิ้วเลยนะคะ เลยวีโฮมคอนกรีตสาขาหนึ่งมาประมาณนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกหยกก็ตั้งใจว่าจะมากินเครื่องดื่มนะคะมากินเครื่องดื่มแล้วทีนี้พอเข้ามาแล้วปรากฏว่าโอ้โห ร้านทุกคน กว้างมากแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะคะนี่ค่ะลานจอดรถนะคะอยู่ด้านนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแบบวิวสวนนะคะสวนแบบอือหือบรรยากาศคือเออถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะฤดูหนาวนี่คือแบบโอ้โหฟินมากๆนะคะนี่ค่ะลานจอดรถเขาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เดินเข้ามานะคะอ่าเดี๋ยวหยกจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะทุกคนว่ามันน่าดูน่าชมขนาดไหนนะคะคือเขาตกแต่งดีมากนะคะสะอาดสะอ้านค่ะตอนแรกตั้งใจจะมากินแค่เครื่องดื่มแค่ไม่กี่แก้วนะคะแล้วก็จะไปธุระต่อปรากฏว่าพอเข้ามาที่นี่ก็หลงมนต์เสน่ห์เลยค่ะนี่ค่ะข้างหลังข้างหลังลานนะคะด้านข้างนะคะก็จะมีลานแบบนี้ค่ะลานอเนกประสงค์แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งกินข้าวนะคะแล้วก็ยาวไปข้างหลังเลยค่ะก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะอ่าโซนนี้เอาไว้ให้เด็กเล่นสำหรับพ่อแม่ที่พาครอบครัวมาพักผ่อนมาทานข้าวนะคะมีโซนเด็กเล่นสนามเด็กเล่น โอ้โหสะดวกสบายเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆมาด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะเด็กๆมีที่วิ่งเล่นโอ้โหกว้างขวางมากค่ะจะซนแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะงานนี้นะคะนี่ค่ะโอ้โหวิวเขาดีมากเลยเอามาไว้ถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะโอ้โหฤดูหนาวไม่ต้องห่วงแน่นอนค่ะหยกว่าอากาศจะดีมากๆนะคะนี่ค่ะด้านหลัง เลิศเลอ perfect มากสวยงามจัดสถานที่ได้ดีทีเดียวค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะนี่ค่ะเปิดเก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยนะคะนี่ค่ะพี่มานะสั่งกับข้าวรอแล้วนะคะเดี๋ยวก็มัวแต่ไปถ่ายรูปแต่ว่าเข้ามาด้านในนี่คือโอ้โหทุกคนรู้นะเข้าไปอีกค่ะคือเขาตกแต่งร้านแล้วก็สะอาดสะอ้านงามตามากๆนะคะนี่ค่ะเป็นช็อปเครื่องดื่มนะคะสั่งได้เลยค่ะมีหลากหลายเมนูมากนะคะแล้วก็ร้านตกแต่งดีมากๆสะอาดสะอ้านติดแอร์เย็นฉ่ำนะคะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ อันนี้หยกก็สั่งชาเขียวมิ้นท์นะคะอ่าอยากดื่มอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นผ่อนคลายนะคะชาเขียวมิ้นท์อ่าทั้งสองแก้วเลยค่ะแล้วก็จะสั่งอาหารนิดหน่อยเพราะว่าอ่าเวลาที่ไปยังไม่เที่ยงนะคะก็เลยสั่งของแบบเมนูที่ตัวเองอยากกินนะคะแซ่บๆหน่อยมากินรองท้องนะคะอ่าก็จะสั่งยำไข่เยี่ยวม้านะคะแล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งนะคะคือ อ่าไม่รู้จะสั่งอะไรที่เหลือก็จะเป็นเมนูปลาส่วนปลาเราก็กินบ่อยแล้วนะคะก็เลยสั่งเมนูแปลกๆที่เรายังไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่มานะคะชะอมนี่ค่ะ แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ กุ้งตัวโตๆใหญ่ๆค่ะ ที่จริงมีหลายเมนูมากเลยนะคะ ใครๆสนใจก็แวะมาดูเลยค่ะ เมนูเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะทุกคน นี่ค่ะหยกก็สั่งแค่สามอย่างนะคะ หนูเท่านี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ หรูมากนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ ส้มตำกุ้งนะคะ คือเมนูเขาอร่อยจริงๆ ทุกคนลองสั่งมาได้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ อร่อยมากนะคะ แวะได้เลยค่ะ On Time Coffee ด่านขุนทดค่ะ